สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คุณผู้ชมเคยสงสัยกันไหมครับว่าเกมที่เราเคยเล่นในวัยเด็กนั้นในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึงปี สองพัน ต้นๆว่าไอ้เกมที่เราเคยเล่นในวัยเด็กนั้น มันชื่อว่าเกมอะไรวะ รู้แต่ว่าพอเล่นไปแล้วโคตรจะมันเล่นแบบแทบไม่พักเล่นแบบทั้งวันทั้งคืน คือมันเป็น feel แบบพอตื่นเช้ามาวันไหนที่ไม่ได้ไปโรงเรียนไม่รู้จะทำอะไรก็กินข้าว พอกินข้าวเสร็จผมก็ออกไปเล่นเกม และพอตอนเที่ยงผมก็กลับมากินข้าวที่บ้าน พอกินข้าวเสร็จผมก็ออกไปเล่นเกมเหมือนเดิม เอาหรือว่าบางครั้งผมก็ไม่กลับมาบ้านเลย <laughs> แล้วก็เดินทางมาถึงปัจจุบัน ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าไอ้เกมที่ผมเคยเล่นเมื่อประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีก่อน มันชื่อว่าเกมอะไรกันแน่ และนี่ก็คือที่มาของเรื่องราวทั้งหมดที่ผมต้องมาหาคำตอบของเกมนี้ ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงเกม Take หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ Battle City ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี สองพันห้า หรือ สองพันหก โดยในตอนนั้นผมก็น่าจะเรียนอยู่ช่วงประมาณอนุบาลสองหรือปหนึ่งนี่แหละ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ คือในตอนนั้นเครื่องเล่นเกมก็มีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด แต่มันก็ผ่านมือผมมาไม่กี่เครื่องหรอก เพราะว่าบ้านผมจนอะนะ นอกนั้นก็ไปอาศัยเพื่อนเล่นเอาแม่งก็ร้านเกมแถวบ้าน <laughs> และก็ในตอนนั้นผมก็มีญาติคนหนึ่ง เขาเป็นพี่ชายข้างบ้านของผมเองนี่แหละ เท่าที่รู้จักกับแกมา ตั้งแต่เด็กยันโต แกเป็นคนที่โคตรจะเจ๋งคนหนึ่ง และในตอนนั้นพี่แกก็มีเครื่องเล่นเกม PlayStation ทู พอดี โอ้ my god ผมนี่แบบโคตรอยากจะเล่นนะจริงๆนะ <laughs> แล้วก็ในตอนแรกๆผมก็จะชอบไปนั่งดูพี่แกกับเพื่อนๆเล่นเกมด้วยกัน คือมันมีเกมเยอะแยะเต็มไปหมดในตอนนั้น ก็ผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีอะมีทั้ง Dyna Arrior สี่ จี ที เอ San Andreas แล้วก็ Dragon Ball Z แล้วก็อื่นๆอีกเพียบที่เรียงแถวกันเข้ามาเป็นตับเป็นหน้ากระดาน แต่มันก็จะมีอยู่เกมหนึ่ง มันเป็นเกมสงครามรถถังที่เป็นรูปแบบสี่เหลี่ยม มุมมองจากด้านบน คือ feel อารมณ์มันจะคล้ายๆพวกเกมวางระเบิดใน วาย แปด หรือเปล่านะ <laughs> และพอผมนั่งดูไปสักพัก ผมก็เลยบอกว่า เฮ้ยนี่พี่ชาย พี่แกก็เลยบอกว่าว่ายังไงไอ้สัส ผมก็เลยบอกว่า เฮ้ยนี่พี่ชาย นี่มันเกมอะไรวะ ผมขอแจมด้วยได้ป่ะ พี่แกก็เลยบอกกับเพื่อนว่า ได้ ไม่มีปัญหา ส่งจอยให้น้องมันไปสิ เพื่อนแกก็เลยตอบว่า
No, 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 no!
ผมแค่ล้อเล่นนะ พอผมได้จอยมาในมือ ความชิบหายก็เริ่มต้นขึ้น เล่นก็ยังไม่เป็น ก็ยังอยากจะเล่น วิธีการเล่นก็ไม่รู้ ตัวเกมก็ยังไม่เข้าใจ แล้วกูจะเล่นยังไงดีวันนี้ เอาเป็นว่ากูกดมั่วไปเลยแล้วกันนะ และคราวนี้พอผมได้ลองเล่นไปสักพัก ผมรู้สึกว่าเกมมันยากมากๆกว่าที่ผมคิดไปตั้งเยอะเลย คือแบบว่าพอผมเกิดมาวิ่งเข้าไปแล้วตาย พอผมเกิดมาอีกรอบ วิ่งเข้าไปยิงได้ตัวเดียว แล้วกูก็ตายอีกแล้ว What the fuck man คือมันเป็นอะไรของมันวะเนี่ย หรือผมเล่นกากเองวะ <laughs> คือเป้าหมายของเกมนี้จะกำหนดให้ผู้เล่นแบ่งกันเป็นฝ่ายละ สอง คน โดยฝ่ายศัตรูอีก สอง คนจะเป็น เอ็น พี ซี หรือว่าผู้เล่นจะเล่นแบบโซโล่ก็ได้ และเข้าปะทะกันกับตัวละคร เอ็น พี ซี ทั้ง สาม ตัวเลยก็ได้ถ้าคุณไหว Take หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เป็นเกมการแฮ็กของ Battle City ที่สร้างโดยบริษัทค้าของจีนแห่งหนึ่ง โดยการแฮ็กประกอบไปด้วยการแฮ็ก Battle City สิบห้า ครั้ง โดยแต่ละครั้งแฮ็กมีกำหนดกำกับจาก A ไปถึง N และแต่ละแฮ็กเหล่านี้มีการผสมผสานระดับใหม่ และศัตรูที่แตกต่างกัน รถถังของศัตรูที่แตกต่างกัน และศัตรูที่มีความสามารถสูงและแตกต่างกันออกไป เช่นรถถังขนาดเล็กที่มีเกราะเหมือนรถถังขนาดใหญ่ หรือมีการเพิ่มพลังใหม่ให้กับตัวเอง และไอ้พวกรถถังขนาดเล็กเนี่ย มีการเพิ่มไอคอนของปืนที่มันสามารถยิงผู้เล่นภายในนัดเดียวจนกลับบ้านเก่าไปได้เลย <laughs> พูดแล้วก็คิดถึงว่ะ งั้นก็จะรออะไรกันล่ะ ไปซื้อมาเล่นกันโลด เครื่องเกมบอยที่ผมได้มาไม่มีค่าสปอนเซอร์ งั้นกูจะไม่รีวิวให้สัตว์ พอผมเปิดเครื่องขึ้นมา เสียงเครื่องแม่งโคตรดัง โอ้โห เดี๋ยวผมขอปิดก่อน โอเค ก็ยังชั่ว พอผมเปิดเครื่องขึ้นมา ผมถึงกับอึ้งและอ้าปากค้าง ที่อ้าปากค้างนี่ไม่ใช่อะไรนะ ก็มันเป็นภาษาจีนอะ ผมอ่านไม่ออก <laughs> พอผมกดเข้ามาดู ผมถึงกับอึ้งและอ้าปากค้าง โอ้ my god คือมันมีตั้ง สี่ร้อย เกม โอ้ my คือมึงจะยัดเข้ามาทำไมเยอะแยะวะเนี่ย คือเครื่องมึงอันกระจิ๊ดริดแค่เนี้ย เทียบกับคอมผมในปัจจุบันก็น่าจะยัดได้แค่ สามสี่ เกมเองมั้ง <laughs> และคราวนี้ผมก็ลองเลื่อนลงมาดูเรื่อยๆ ว่ามันมีเกมที่ผมตามหาหรือเปล่า สรุปก็คือมี อยู่ราวๆเกมที่ประมาณที่ สามสิบ นี่แหละ โอเค ลองกดเข้าไปเล่นดู ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง โอเค กดเริ่มแล้วกัน โอ้โห หน้าเมนูชัดเจน เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง โอ้โห เห็นแล้วนึกถึงสมัยตอนที่เล่นเครื่อง PlayStation ทู เลย เอาล่ะ งั้นคราวนี้ผมก็จะมาลองเล่นดูแล้วกันว่าฟิลมันจะได้เหมือนเดิมหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงนิดนึง มีเสียงไหมเนี่ย อ่า มา ยิงไงวะ โอ้ my god เงอแตกไปดิ อ้าว แตกไปดิครับ อ้าว แบบนี้ก็แตกอีกครับ มาแบบนี้ผมก็แตกอีกครับ อ้าว game over ซะงั้น ก็เอาเป็นว่าสนุกพอหอมปากหอมคอแล้วกัน <laughs> ส่วนใครที่จะลองหามาเล่นดูก็บอกตามตรงเลยว่าผมไม่แนะนำอะ <laughs> ไปหาเครื่อง PlayStation ทู มาเล่นดีกว่า โอเคงั้นก็เอาไว้แค่นี้แล้วกัน ส่วนใครที่จะซื้อมาเล่นก็ผมไม่แนะนำ <laughs> เจอกันวิดีโอตัวต่อไปครับ